สวัสดีครับ FC วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา 95 จะมานำเสนอแนวทางนะครับผม เป็นชุด 4 ตัวมาตัวนะครับผม งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับ FC 1 2 3 4 นะครับ มา 2 เข้ากับ 4 เข้านะครับผม 2 ก็ไปหลัก 10 นะครับ 4 ก็ไป 2 ตัวท้ายก็คือ 6 48 2 นั่นก็คือ 6 2 2 9 นะครับ ไปที่หลัก 10 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ รอบนี้กานต์ บ้านนาคำนวณได้แล้วนะครับ FC เดี๋ยวไปรับไปชมแนวทางตัวเลขกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยกานต์ บ้านนาก็ขอแนะนำรายการสินค้าก่อนนะครับ FC ด้านสุขภาพนะครับ FC เนาะ วันนี้ก็หลักๆเลยที่กานต์ บ้านนาจะนำเสนอนะครับ ก็คือชาพระจันทร์ยิ้มนะครับผม ลดไขมัน ลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เป็นซองสะดวกชงนะครับ ข้างในมี 30 ซองเล็กนะครับ FC จะแบ่งเป็นซองย่อยอย่างละ 5 อย่างละ 5 ไว้นะครับผม เป็นแบบ 3 in 1 นะครับ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับ ค่าตับค่าไตดีขึ้นนะครับผม ไขมัน ความดัน เบาหวาน น้ำตาลในเลือดนะฮะ คอเลสเตอรอลนี่นะครับ ชาพระจันทร์ยิ้มนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ก็อีกตัวนะครับ เป็นกระเทียมสกัดของขาวละออนะครับผม เป็นรูปแบบอัดเม็ดนะครับ FC เนาะ เป็นรูปแบบอัดเม็ด สารสกัดจากกระเทียมนะครับ ผสมเบต้ากลูแคนนะครับ ตัวนี้ร่างกายดูดซึมดีนะครับผม ช่วยลดไขมัน ลดความดัน ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้น เลี้ยงปลายประสาทเราดีขึ้นนะครับ FC เนาะ เผาผลาญไขมันดีด้วยนะครับ กระเทียมอัดเม็ด กระปุกนี้มี 30 เม็ดนะครับ ทานวันละ 1 เม็ดนะครับ FC ทานวันละ 1 เม็ดนะครับ ก่อนนอนก็ได้หรือก่อนอาหารสัก 15 นาทีนะครับ ถ้าทานหลังอาหารก็สัก 15 นาทีนะครับผม กลุ่มสุขภาพนะครับ แล้วก็แนะนำอีกตัวนะครับ ชาอูหลงนะครับ ชาอูหลง อันนี้เป็นชามาจากดอยคำเชียงรายนะครับผม ห่อเล็กนี่ขนาด 100 กรัมนี่ 120 บาทนะครับ FC เนาะ ขนาด 100 กรัม 120 บาทนะครับ ถ้าเป็นห่อใหญ่ 250 กรัมนี่นะครับ 200 กรัมนะครับ 250 บาทนะครับ FC แล้วก็อันนี้เป็นอูหลงนะครับ อูหลงเบอร์ 17 นะครับ มันจะมีเบอร์ 17 กับเบอร์ 12 ถ้าห่อสีทองนี่เบอร์ 12 นะครับ FC เนาะ ห่อสีทองนี่เบอร์ 12 ถ้าห่อสีแดงนี่เบอร์ 17 นะครับ 17 จะหอม หอมเย็นๆนะครับ หอมเย็นๆนะครับ อันนี้ก้านอ่อนอูหลงนะครับ ห่อ 200 กรัมนี่ 350 บาทนะครับ อันนี้อูหลงเบอร์ 12 นะครับ นี่อูหลงเบอร์ 12 ห่อเล็กนี่ 120 บาท ขนาดทดลองนะครับ FC ห่อเล็ก 120 บาท ขนาดทดลอง ห่อใหญ่ 200 กรัม 250 บาทนะครับผม สนใจก็ ทัก คอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ FC เดี๋ยวไปดูแนวทางตัวเลขนะครับ ที่ 4 ตัวมาตัวเดินดี ต่อเนื่องนะครับ ไปรับไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ นี่นะครับ FC ล่าสุดนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ เลขติดบนล่างนะครับ FC เนาะ กานต์บ้านนาทำได้ 1 2 3 4 นะครับ ปรากฏว่าเข้าไปที่ 2 กับ 48 นะครับ อันนี้ FC เอาไปเป็นเลขวิ่งได้นะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับ FC เนาะหรือนะครับเวลาเราจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยติด 1 ติด 2 ติด 3 ติด 4 ไว้นะครับผม มีโชครับทรัพย์แน่นอนนะครับ FC สถิติเดินดีนะครับ FC สถิติเดินดีนี่นะครับผม ไล่มาตั้งแต่ 16 กันยา 68 นะครับ FC ล่าสุดนี่ก็คือ 1 กุมภา69 นะครับ เข้าตลอดนะครับ 2 ตัวมาตัวนะครับผม เนี่ย5 6 7 8 ก็เข้านะครับ 6 4 6 5 8 นะครับ 5 6 7 8 เข้ามาที่ 9 7 8 7 7 นะครับ FC กานต์บ้านนายาวๆให้เลยนะครับ 1 นับให้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เข้ามาแล้ว 10 งวดนะครับ FC แนวทางเดินดี FC หาตัวเด่นนะครับ มาจับกับชุด 4 ตัวของกานต์บ้านนา 95 ได้นะครับ FC เดี๋ยวไปดู แนวทางงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC เนาะ กานต์บ้านนา คำนวณออกมาแล้วนะครับผม เป็นเลขเด่น 4 ตัวนะครับ ไปรับไปชมกันเลยครับผม เด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ เลขติดบนล่างนะครับ FC รอบนี้กานต์บ้านนาทำได้ 8901 นะครับ ก็คือสูตร 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 มันออก 6 6 2 9 นะครับผมก็เอาตัวท้ายนะฮะมาจับนะครับผมก็จะได้เด่นตัวนี้ออกมานะครับ 8901 นะครับ FC แต่ถามว่ากานต์บ้านนาเอาชุดไหนมาจับนะครับ เอาชุดไหนมาจับ เป็นชุด ชุดเงินชุดทองนะครับ คู่เงินคู่ทองนั่นแหละครับนี่ อันนี้เป็นชุดตลอดชีพนะครับผมเป็นชุดตลอดชีพ ก็คือถ้า 8 มานะครับ FC เนาะ8 มาก็จะเป็น82 82 86 48นี่ครับนี่ นะครับถ้า 8 มาก็จะมาชน 48 ที่งวดที่แล้วกานต์บ้านนาก็ทำได้ 8 นะครับไอ้ชุดอย่าเผลอ 2 ตัวมาตัวนะครับผมแต่เด่นนี่เข้าแน่นอนนะครับ 1 2 3 4เนี่ยเข้าไปที่ 4 ถ้า 4 มาก็เข้า 48 ตรงๆเลยนะครับผม ขออนุญาต ไลฟ์ให้ดูก่อนนะครับผม FC ก็จดไว้นะครับ แนะนำให้จดไว้นะครับ FC เนาะ ถ้า 8 มานะครับ มี 82 86 48 08 78 89 ตัวกันนะครับ ตัวกันเบิ้ลให้นะครับ ก็คือ 88 นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ FC นะครับ ถ้า 9 มานะครับผม ถ้า 9 มา ถ้า 9 มาก็จะมี 90 93 97 59 89 19 99 นะครับ ตัวเบิ้ลนะครับ FC ถ้าต่อไปก็คือถ้า 0 มานะครับ 0 มาก็จะเป็น 60 20 90 01 04 08 กันเบิ้ลก็ 00 นะครับผม แล้วก็ถ้า 1 มาก็จะเป็น 71 31 01 12 15 19 กันเบิ้ลก็ 11 นะครับผม สถิตินะครับผม สถิตินะครับ ก็ตัวที่กานต์บ้านนาให้ดูสถิติเก่าให้ดูเมื่อกี้นี้แหละครับ ไล่มาเลยนะครับ เข้ามาแล้ว 10 งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ สีส้มนี่ก็คือเข้านะครับ FC เนาะ แนวทางสีส้มนี่คือเข้า สีเขียวนี่ก็คือหลุดนะครับ FC แต่มันจะไปเลขติดบนล่างนะครับ ไป 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 กับไป 2 ตัวท้ายนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละครับผมเนาะ ส่วนใหญ่จะมาหลัก 10 กับหน่วยนะครับ FC เนาะ นานๆจะไปหลักร้อยนะครับ นานๆจะไปหลักร้อย นี่ครับ 706 นี่มาหลักร้อยนะครับ FC 6 นี่ไปหลักหน่วย ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับ 5 ก็มาหลัก 10 นะครับ 7 ก็มาหลักหน่วยนะครับผม 78 นี่ก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ 10 หน่วยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ 696 นะครับ 696 นี่มาที่หลัก 10 นะครับ นี่ 4 ตัวมาตัวเดินดีนะครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ทีนี้นี่ครับ ทีนี้งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC รอบนี้ทำได้ก็คือ 8901 นะครับ 8901 FC หาตัวจับ ถ้าไม่ชอบตัวที่กานต์บ้านนาจับนะครับ FC เนาะ FC หาตัวจับมาตัวที่ตัวเองชอบนะครับ เอามาใส่ได้เลยนะครับ FC เนาะ นะครับส่วนใหญ่ไป 10 หน่วยนะครับ FC เนาะนานๆจะไปหลักร้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะไป 10 หน่วยเดินดีก็10 บน 10 บนหน่วยบนนะครับ 2 ตัวท้าย 2 ตัว ท้ายเลขล่างเนี่ย เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 เข้ามา 7 งวด ถ้าเป็นเลขบนนะครับ FC 1 2 3 4 5 6 7 8 สูสีครับ FC สูสี นะครับผม นี่นะครับ FC เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ กานต์บ้านนาจับไว้ให้แล้วนะครับ เป็นชุดคู่เงินคู่ทองนะครับผมจริงๆมันมีแค่ 1 2 3 4 5 6นะครับถ้า FC ไม่สนดับนะครับ มีแค่ 6 ตัวนี้นะครับผม ถ้าพวกนี้ติดดับนะครับ FC ตัวที่มันหายไปจะเป็นตัวเด่นทันทีนะครับ FC ไม่งงเนาะเนี่ยตัวที่กานต์บ้านนาจับเนี่ย จะเป็นตัวเด่นทันทีถ้าตัวไหนที่หายไปนะครับ อย่างล่าสุดที่มันออก29ใช่ไหมครับ29เนี่ยถ้า9มานะครับ FC นี่มันไม่มี29นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเด่นทันทีเลยนะครับเนี่ย จะเป็นตัวเด่นทันทีเลย ไม่งงนะครับเนาะ แล้วก็ ล่าสุดที่มันออก927ใช่ไหมฮะ7นี่รู้สึกว่าจะ27ก็ไม่มีเหมือนกันก็จะเป็นตัวเด่นทันทีนะครับผม อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นรูปแบบ เป็นชุดสังเกตการนะครับ ตัวที่มันหายไปเป็นชุดสังเกตการถ้า FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC เนาะ นะครับ FC ช่วงท้ายคลิปนะครับ กานต์บ้านนาก็ขอฝากนะครับ ชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ เป็นชาสุขภาพลดไขมันลดน้ำตาลในเลือดลดความดันนะครับ ฟื้นฟูนะครับช่วยฟื้นฟูค่าตับค่าไตดีขึ้นนะครับ FC ข้างในมี 30 ซองนะครับ สะดวกชงทานตอนไหนก็ได้นะครับ FC เนาะแล้วก็ ขอฝากอีกตัวนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมรูปแบบอัดเม็ดนะครับของขาวละออนะครับข้างในมี 30 เม็ดอันนี้เป็นกระปุกเล็กนะครับ FC กระปุกเล็ก 250 บาท ถ้าเป็นกระปุกใหญ่มันจะ 550 นะครับผมเนี่ย นะครับ แต่แนะนำกระปุกเล็กลองไปทานดูก่อนนะครับ ทานก่อนนอนก็ได้นะครับเนี่ยหรือถ้าก่อนอาหารสัก 15 นาที หลังอาหารก็ 15 นาทีนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับพวกสุขภาพนะครับ ชาอูหลงนะครับชาอูหลงเบอร์ 12นะครับเป็นชามาจากเชียงรายนะครับ ชาดอยคำนะครับผม อูหลงเบอร์ 12 ขนาด 200 กรัมเนี่ย250 บาท ถ้าขนาด 100 กรัมนี่120 บาทนะครับห่อสีทอง นะครับ แล้วก็ อูหลงเบอร์ 17 ก้านอ่อนนะครับห่อเล็ก 100 กรัมนี่120 บาทนะครับขนาดทดลอง แล้วก็ห่อใหญ่นะครับ200 กรัม 350นะครับตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับผม เป็นชาสุขภาพลดไขมันลดความดันลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ยับยั้งพวกเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ ตัวนี้ทานเป็นสุขภาพได้เลยนะครับ ไม่มีคาเฟอีนนะครับ FC เนาะพวกกลุ่มสุขภาพนะครับ ฝากแนวทาง 4 ตัวไปด้วยนะครับ FC ฝากแนวทาง 4 ตัวไปด้วยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC เป็นสูตรคำนวณนะครับ เลขคำนวณเลขแห่งอนาคต เราไม่รู้ว่า กองสลากจะเอาตัวไหนมานะครับผมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ แต่ว่าเป็นแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผม ถ้า FC มีเลขดับเด่นๆนะครับเอามาตัดแต้มแต้มบนแต้มล่างได้เลยนะครับ FC เรียกเป็นตัวเด่นถ้าเด่นชนดับนะครับให้เรียก เด่นไว้เลยนะครับ FC เนาะอย่าเลขดับไม่มีในกองสลากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC สถิตินะครับ สถิติเดินดีครับเนี่ยเข้าตลอดนะครับ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง กานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆรับทรัพย์ยกช่องนะครับ FC อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมั่งมีเงินทองเดินทางใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ FC เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับมาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวกานต์ บ้านนา 95 นะครับ FC สวัสดีนะครับสวัสดีครับ